ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว One Punch Man ทุกคนอยู่กับผม Lucifer จากเซิร์ฟเวอร์ 27 นะครับ วันนี้ ก็จะมาไกด์นะครับเกี่ยวกับวิธีการเล่น Hellfire Flame ว่ามันทำงานยังไงเหมาะกับทีมแบบไหนนะครับผมก่อนรับชมคลิปก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผมก็ เริ่มกันเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Hellfire Flame หรือเฟย่าเปลวไฟ ผมไม่เจาะรายละเอียด detail ลึกนะครับ เพราะว่ามียูทูบเบอร์หลายคนนะเขาทำเกี่ยวกับรีวิวพวก skill อะไรพวกนี้ละสำหรับเจ้าตัวเฟย่าเปลวไฟนะครับผมหรือ Hellfire Flame ผมจะพูดถึงแค่โล่ส้มของเจ้าตัว Hellfire Flame นะครับผมเอามาดู stat กันก่อนดีกว่านะครับ ของผมอยู่ที่5ล้าน5นะครับ BP 4 ดาวเหลือง 2 ดาวม่วง พลังโจมตี 303,000 เลือดอยู่ที่7ล้าน5นะครับสำหรับ Hellfire Flame เพื่อนๆอาจจะอยากรู้นะครับผมว่าทักษะหรือไม่อยากรู้ก็ไม่รู้นะครับ ขั้นสูงคืออะไรคือจะมีไม่ย่อท้อนะครับสำหรับเจ้าตัว Hellfire Flame อันนี้ผมยังไม่ได้เปิดนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมซึ่งมันไม่ได้ลงทีมหลักของผมนะสำหรับ Hellfire Flame ตัวนี้ เอามาลง แก้ทางเฉยๆนะครับ แล้วก็เล่นในดวลเรียลไทม์สำหรับ Hellfire Flame เรามาดูที่ point กันดีกว่านะครับผม โล่ส้มเนี่ย ของ Hellfire Flame ผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจกันอยู่ มันจะมอบความแข็งแกร่ง ให้โล่ 20% นะครับผม แต่ให้แค่ตัวเดียวรวมตัวมันเองเป็น 2 ตัว ถ้า Hellfire Flame อยู่ลักษณะนี้นะครับ ตัวที่ได้ความหนาของโล่คือ อาชูล่าคาบุโตะนะครับผมหรือด้วงตัวเดียวแค่นั้นนะครับ กับตัวของมันเอง แล้วโล่ส้มดียังไงอะก่อน 5 ดาวเหลือง จะลักษณะการ buff โล่จะเป็นลักษณะกากบาทนะครับ หรือไม้กางเขนนั่นเองเหมือนโกเคสึนะสำหรับการ buff โล่ของ Hellfire Flame เดี๋ยวเรามาอธิบายคุณสมบัติของโล่ส้มกันดีกว่านะครับผม เป็น point เลยนะครับ เพราะว่า น้องๆเพื่อนๆหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดว่า Hellfire Flame เนี่ยพอได้โล่ส้มของ Hellfire Flame แล้วโล่จะแข็งขึ้นนะครับ จริงๆโล่ส้มเนี่ยไม่แข็งขึ้นนะครับ มันจะเปลี่ยนคุณสมบัติของโล่ปู่บอมเดิม หรือโล่ทนทานอื่นๆเนี่ยซึ่ง จะ ปกติเนี่ยจะกัน damage ได้บางประเภทนะ แต่บางประเภทจะกันไม่ได้ แต่พอเป็นโล่ส้มแล้วเนี่ยมันจะกัน damage เพิ่มขึ้นอีก 3 ชนิดนะครับผม มีอะไรบ้าง มี damage ต่อเนื่องนะครับผมของทัตสึมากิ แล้วก็ damage ต่อเนื่องชนิดอื่นๆนะครับผม Damage Charge นะครับผม และที่อันที่ 3 ก็คือ กระดูกหักนะครับผม ปกติเนี่ย3อย่างเนี้ยจะเข้าโล่ปู่บอมนะครับ ก็คือทะลุโล่เข้าเลือดนะ แต่พอเปลี่ยนเป็นโล่ส้มคุณสมบัติของโล่จะเปลี่ยนไป พวก damage พวกนี้จะไม่ทะลุโล่ จะกลายเป็นว่าโล่จะดูดซับให้นะครับ แต่ข้อเสียคืออะไร ข้อเสียคือ ปกติเนี่ยมันจะแชร์บาง damage คืออย่าง เรามาดูกันอย่างโซนิกเนี่ย damage เนี่ย จะมีอยู่ 2 ส่วนนะครับผม ส่วนที่เป็น damage พลังโจมตีธรรมดา 750%แล้วเป็น damage charge อีกส่วนหนึ่งนะครับผม เวลา ulti เนี่ย damage ธรรมดาจะติดโล่ ส่วน damage charge จะทะลุเลือดถูกไหมครับ ทีนี้พอโล่เปลี่ยนคุณสมบัติจาก buff ของ Hellfire Flame เนี่ย damage ทุกอย่างจะเข้าที่โล่ทำให้อะไรทำให้โล่แตกไวนะครับผมทำให้โล่แตกไวขึ้นเยอะมากนะ ไม่เข้าเลือดจริงแต่โล่แตกไวนะครับผม เพราะฉะนั้นการเล่น Hellfire Flame เนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีตัว buff โล่เนี่ย จะเป็นภาระนะ ผมพูดเลยเป็นภาระกับทีม เพื่อนๆต้องมีตัว buff โล่ทำให้โล่แข็งแกร่งขึ้นอย่างน้อย 1 ตัวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโกเคสึ นะครับ หรือ หน้ากากหวาน V2 แท่งท็อปมังสวิรัตก็ใช้ได้นะครับผมสำหรับการเพิ่มโล่จริงๆ อย่างน้อยต้องมี 1 ตัวนะ ถ้าจะให้ดีควรมี 2 ตัวสำหรับการเพิ่มโล่ให้หนาขึ้นเพราะอะไร damage เกือบทุกชนิดจะไม่เข้าเลือดนะครับทำให้ถ้าเกิดโล่หนาเนี่ยตัวเพื่อนๆเนี่ยเลือดไม่ลดเลยนะ จะเป็นข้อดีนะครับ จะดึงคุณสมบัติของมันได้ดีที่สุด แต่ถ้าเอาลงโดดๆปั๊บเนี่ย ตัวเดียวเลยไม่มีตัว buff โล่เนี่ย โล่แตกไวมากเลยนะครับผมเพราะว่า damage ทุกชนิดแทนที่จะไปเข้าเลือดบ้าง เข้าโล่บ้างอย่างที่ผมบอก ทุกอย่างจะเข้าโล่หมด แล้วโล่ไม่แข็งขึ้นนะครับทำให้โล่แตกไวนะ เดี๋ยวเราไปดูการต่อสู้จริงนะครับผมในคลิปที่ผมอัดไว้ ถ้าเจอคุณกายหงิดน่าจะยังเจออยู่นะครับผมเพราะว่ายังอยู่อันดับที่ ใกล้เคียงกัน กดประมาณสัก 2-3 ครั้งน่าจะเจอ อันนี้ผมปรับ line up ให้ ยุงมารับ damage ของโซนิกคุณกายหงิดแล้วนะครับผม ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นี่คือยุงผมจะ ได้เปรียบนะครับ รอด damage โซนิกของคุณกายหงิดจะมา ulti ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นวอนด็อกแมนของผมแทนนะครับ เจอคุณกายหงิดนะครับผม เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดู line up นิดนึง เดี๋ยวผมจะย้ายโกเคสึมาทางนี้นะครับ โดยไม่ buff โล่ ส่วนยุงแดงเนี่ยก็คือได้โล่ส้มนะ จะสามารถรับ damage charge ของโซนิกคุณกายหงิดได้ ทีนี้ผมจะให้ดูว่าถ้ากรณีไม่มีตัวเพิ่มโล่ให้ แล้วโล่แบบเดิมๆนะครับผมจะเป็นยังไง เริ่มต้นนะครับเป็นโซนิกคุณกายหงิด ulti มาที่ยุงแดงของผมนะเดี๋ยวลองดูสังเกต Hellfire Flame แจกโล่ส้มเป็นรูปกากบาทนะครับ ulti เข้ามา4 ล้านกว่านะครับผม ถ้าดูเล่มผิด4 ล้านหรือ4 แสนไม่รู้แต่คือ ulti ทีแรกคือเข้าโล่เลยนะแล้วโล่ก็แตกมาแล้วนะครับผม นะครับเห็นไหมครับ damage ทุกทีเข้าแล้วนะครับพอโล่แตกไปแล้วคือโล่ส้มกับโล่ปูบอมเนี่ยจะสัมพันธ์กัน ถ้าโล่บอมแตกก็คือโล่ส้มก็จะไม่กัน damage ให้นะครับมันจะกัน damage แค่ เท่าที่โล่ปูบอมกันได้แค่นั้นเองนะครับผมก็ไม่ได้ทำให้โล่ถึกขึ้นเพียงแต่ซับ damage อย่างอื่นเนี่ย force เข้าแล้วนะครับ เพียงแต่มันจะซับ damage เพศอื่น ให้นะครับจะได้ไม่ต้อง เข้าเลือดนะแต่ข้อเสีย ก็มีนะครับผมอันนี้น่าจะแพ้นะ น่าจะแพ้ ข้อเสียคือโล่มันจะแตกไวนะครับผมอ้าวชนะเฉยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับถ้าเกิดวิธีการใช้งานฟังก์ชันที่ผมจะแนะนำนะครับจะเป็นยังไงแล้วผมจะได้เจอคุณไกหงิดไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดูตาหน้านะครับน่าจะได้เจอ ฟังก์ชันที่ผมจะแนะนำคือถ้าเกิดเพื่อนๆจะเล่น Hellfire Flame เนี่ยควรที่จะต้องมีตัว buff โล่นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันดูดซับ damage ทุกอย่างแล้วโล่แตกไวถ้าเพื่อนๆมีตัว buff โล่ทำให้โล่แข็งแกร่งขึ้นเนี่ย มันจะทำให้ damage ไม่เข้าเลือดตัวละคร damage ของเพื่อนๆเลยนะหรือตัวที่เพื่อนๆต้องการบล็อก damage ไว้เนี่ย จะไม่เข้าเลือดเลยนะครับเดี๋ยวผมลอง เอาโกเคสึมา buff โล่ให้กับยุงแดงของผมนะว่าจะดีขึ้นไหมครับเดี๋ยวลองดู มันจะรับ damage charge ด้วยนะครับปกติ damage charge จะทะลุนะก็อย่างเมื่อสักครู่นี่คือทะลุพร้อมโล่โล่แตกไปเลยนะ รับจนเกินอ่ะเกินที่โล่จะรับไหวนะครับผมอันนี้โซนิกคนไกลหิตนะครับไม่เข้าเลยนะไม่เข้าเลือดเลยเพราะว่าโล่แข็งขึ้นนะครับผม ยุงแดงผมก็จะ ไม่เสียเลือดเลยถ้าเสียกรณีคือโล่แตกไปเลยนะครับโล่ของบอมแตกก็คือคราวนี้ก็คือเข้าเลย ทัตสึมากิ ulti เข้ามานะครับก็ไม่เข้าเลย วอตด็อกแมนคุณกายหงิดปาดเข้ามา ปัดลูกไฟผมเหลือ5ลูกนะวอตด็อกแมนผมปาดสวนกลับไป ตามมาด้วยยุงแดงผมซึ่ง โอ้ตานี้เหมือนจะโชคดีนะครับยุงแดงผมไม่ติดสถานะฟอร์สด้วยนะ ก็เลย ไม่โดน damage ลดต่อนะครับผม ไหนๆก็ประมาณนี้เดี๋ยวลองดูให้จบลองดูไดไนท์ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวสังเกตไดไนท์จะออกเป็นตัว ไดไนท์กับเฮลไฟเฟรมผมจะได้โจมตีต่อนะดูนะครับซับโล่นะครับ อันนี้คือซัดไม่ไหวแล้วนะครับโล่แตกไปแล้วสำหรับโอ้คุณไกหงิด ไดไนท์ใส่การ์ด buff คีด้วยนะครับเมื่อสักครู่ เริ่ม turn 2นะครับผมก็ยังไม่เข้าสำหรับยุงแดงนะไม่เข้าเลือดเลย นี่นะครับการทำทีมเนี่ยควรจะมีพวกโกเกสึ หรือแทงท็อปมังสวิรัติที่จะ ความหนาโล่ทั้งทีมนะครับจะมีประโยชน์มากนะการเล่น Hellfire Flame เนี่ยต้องทำให้โล่แข็งที่สุดนะครับผมเพราะว่าถ้า โล่คุณไม่แข็งเนี่ยแล้วคุณซับ damage ทุกชนิดเนี่ยโล่คุณจะแตกไวมากนะครับผมพอโล่แตกแล้วเนี่ยก็ เหมือน รอไปหวันเลยนะครับผม มาเราดูเกมนี้ให้จบกันนะครับผมว่าผมจะสามารถสู้คุณไกหงิดได้หรือเปล่านะครับผมโดยการวาง position ที่ เปลี่ยนตำแหน่งนะครับไม่เอาเปรียบกันแล้วนะครับผม Hellfire Flame ulti นะครับอย่างที่บอกนะครับค่อนข้างที่จะเบานะสำหรับ Hellfire Flame ยุงแดงไล่โจมตีไปโลกเกลวินแตกไปนะครับสำหรับคุณไกหงิด พอเริ่ม turn 3 Hellfire Flame จะไม่มี passive โล่ส้มแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้ต้องขึ้น5ดาวม่วงนะครับผมแต่ที่ผมแนะนำเนี่ย ควรที่จะมีติดทีมไว้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอนาคตเนี่ยทัตสึมากิต้องย้ายไปเล่นทีม2ทีม3แต่เพื่อนๆมี Hellfire Flame เนี่ยสามารถเอาไปดักทัตสึมากิอีกทีมหนึ่งได้นะครับผมถือว่ามีประโยชน์นะมีประโยชน์มากทำให้ทีม2หรือทีม3เพื่อนๆเนี่ย ได้เปรียบทัตสึมากิอีกทีมนะครับผม นะครับเห็นไหมครับพอไม่มีโล่ส้มแล้วก็ฟอร์ก็เข้าเลือดแล้วนะยุงแดงผมก็ รับ damage เฉลี่ยก็คืออันไหนรับเข้าโล่ได้ก็รับอันไหนที่ทะลุโล่ก็ทะลุนะครับผมก็จัดการเกลวินไปเรียบร้อยแล้วสำหรับแผงหน้า แต่ทัตสึมากิคุณไกหงิดนี่ค่อนข้างที่จะถึกนะที่ผมเคยสู้มาด้วยก็น่าจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับในการฆ่าได้ ตอนนี้โล่แตกแล้วนะครับผม ไม่แน่ใจว่าไดในผมมีกี่ชาร์จนะจะสามารถเก็บได้หรือเปล่า อ๋อไม่มีชาร์จเลยไดไนโอเค ยุงไล่โจมตีไปที่4,500นะครับผมเปิดเกม5มา ทัตสึมากิคุณกายหงิด ulti มา อ๋อยัง turn 4อยู่ขอโทษด้วยนะครับผมยัง turn 4อยู่ ก็ผมติดสถานะ force ไป6ตัวครบนะถึง turn นี้ วอดด็อกแมนผมสวนกลับไปที่ทัตสึมากิคุณกายหงิดน่าจะตายนะครับเพราะยุงแดงผมซ้ำ จังหวะนี้ ติดไม่ย่อท้อไปสำหรับทัตสึมากิ ยุงแดงผมปาดไปที่ปู่บอมนะครับไม่เข้านะ โอเคสื่อผม ulti heal เลือดให้กับตัวเองนะครับผมแล้วก็ตามมาด้วยยุงแดงตามจิกทัตสึมากิถึกมากๆนะครับสำหรับทัตสึมากิคุณกายหงิด ปู่บอมผมตัด heal ตามด้วยยุงแดงไล่โจมตี ยุงแดงผมไม่สามารถปิด damage ทัตสึมากิได้นะครับไม่ปิดเลือดทัตสึมากิได้นะครับไม่สามารถฆ่าได้นะ ก็ยังเหลือนิดๆหน่อยๆนะครับเลือด ก็อาจจะปิดด้วยไดไนท์นะครับ1ชาร์จ1ชาร์จน่าพอมี damage ประมาณ2.9 ล้านนะครับตามด้วยยุงก็น่าจะพอละที่จะปิด damage ทัตสึมากิตอนนี้คุณกายหงิดเหลือแค่3ตัวหลังนะครับผม จริงๆถ้าเกิด ตัวเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ยุงแดงผมปาดไปที่ปู่บอมนะครับผมจริงๆถ้าเกิดว่า คุณกายหงิดวาง line up ดีกว่านี้นี่ผมสู้ไม่ได้นะครับผมแต่คือผมได้เปรียบนะเพราะว่าผมเห็น line up เขาแล้วผมสามารถปรับทีมให้ได้เปรียบเขาได้นะครับผมทำให้ผมสามารถชนะได้นะถ้าเป็น line up ปกติ เจอกันนี่ก็คงแพ้นะครับผมด้วยค่าพลัง นะ สู้กันก็ค่อนข้างที่จะยืดเยื้อนะครับไดไนท์คุณกายหงิดปาดมาที่7.8 ล้านนะครับแถมติดคีที่ไดไนท์ผมด้วยไดไนท์ผมสวนกลับไปที่4.7 ล้าน ไดไนท์ผมเก็บชาร์จไม่ได้สักทีนะครับผมและเป็นสาย damage ด้วยนะสำหรับไดไนท์ของผมน่าจะตาย ก่อนเก็บชาร์จได้ยัง1ชาร์จอยู่เลยนะครับสำหรับไดไนท์ ปู่บอมติดไม่ย่อท้อไปแล้วนะครับผมสำหรับคุณกายหงิดตามมาด้วยยุงแดงผมปาดไปอีกทีซ้ำไปก็เก็บปู่บอมคุณกายหงิดไปได้ โกคิสึ ulti เพิ่มเลือดให้กับตัวเองยุงแดงไล่โจมตีไปที่ไดไนท์ ปู่บอมตัดฮิวนะครับผมตัดถูกตัวไหมโอเคตัดหมาไปนะครับผมตัดวอตด็อกแมนไปคราวนี้โล่ไดไนท์คุณกายหงิดแตกแล้วนะครับ ยุงแดงไล่โจมตีไปที่2.9 ล้านนะไม่ค่อยเข้าสำหรับไดไนท์ โอ้โหสวนกลับมา7 ล้านกว่านะครับค่อนข้างแรง ไดไนท์ผมปาดสวนกลับไป6.9 ล้านนะครับที่2ชาร์จนะครับผมสำหรับไดไนท์ของผม ก็เป็นตัวเก็บ ไดไนท์นี่เป็นตัวเก็บวอตด็อกแมนเลยนะครับ ที่ผมต้องเล่นสาย damage เพราะว่าถ้าไม่มีไดไนท์นี่จะไม่สามารถเก็บได้ภายใน10 turn นะครับถ้าเจอวอตด็อกแมนถึกๆ ก็ภาวนาให้โล่แตกนะครับโล่แตกเรียบร้อยครับยุงไล่โจมตีไปที่5.4 ล้าน 5.2 ล้านนะครับผมเฮลไฟเฟรมตีธรรมดายุงไล่โจมตีต่อเนื่องนะครับที่5 ล้านแล้วก็คราวนี้ครับไดไนท์ ปาดไปที่8.3 ล้านนะครับ เก็บชาร์จยัง2ชาร์จอยู่เลยเหรอสำหรับไดไนท์ เพราะว่าตัวที่ไดไนท์ทำติดสถานะ force น่าจะตายนะครับผมทำให้เก็บชาร์จไม่ได้เลย ยุงแดงไล่โจมตีนะครับ6ล้านนะครับ ก็ปิดไปได้ที่ turn ที่ 8 นะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับผมหลายๆคนก็เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจนะครับผมก็มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมก็จะพยายามทำคลิปแล้วก็ปรับปรุงให้ดีขึ้นพัฒนาให้มันดีเรื่อยๆขึ้นไปนะครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ